มาครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมเดิมเกมสุดที่รักที่ทุกคนชอบชอบ มาอยู่กับด่านอะไรครับเนี่ย ด่านอะไรเอ่ยไม่รู้เลยเนี่ยกดมาเห็นแบบปกน่าเล่นดีก็เลยกดเข้ามาเลยไหนดูซิโอ้ดูทรงแล้วเราน่าจะต้อง ผ่านพิชิต100ด่านให้ได้โอเคเกมจะเริ่มใน1วิทุกคนไป let's go เกมกำลังจะเริ่มไหนอะทำอะไร ให้ทำอะไร เกมกำลังจะเริ่มแล้วโอเคสวัสดีฉันชื่อบรูนส์แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Elimination Tower นะครับ โอเคแนะนำตัว ทุกคนจะได้ ทำภารกิจ challenge กันในแต่ละด่านแต่ละตาเข้าใจไหมผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะผ่านที่นี่ไปให้ได้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ชนะทั้งหมด โอเคคุณบรุนส์ การเล่นง่ายๆครับผมก็คือใครแพ้ก็ต้องออกแค่นั้นแหละอ๋อจะมีการโหวตนะครับจะมีการโหวตผู้แพ้ในแต่ละตานะโอเค เข้าใจแล้วคิดว่าคุณพร้อมแล้ว ก็ไปเล่นได้เลย โอเคไหน มันอาจจะยัง introduce ไม่เข้าใจมากลองเล่นเลยจะได้รู้ ไหน Rabbit Hole Rabbit Hole ใครวะเนี่ย ไหน Rabbit Hole คนแรกเหรอ โอเค search the เขาวงกตเพื่อหากุญแจทองคำ เข้าใจไหมใครที่หาได้จะได้ออกไปวันคริสต์มาสเข้าใจไหมโอเค 3 2 1 let's go มาดิครับหากุญแจทองคำใครจะเป็นคนแรกที่หาได้อยู่ไหนกุญแจทองคำ ไม่มีว่ะ กุญแจทองคำอยู่ไหนวะ ไอ้บ้าเอ้ย ผมหลงเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วครับ yeah let's go เรียบร้อยได้แล้วกุญแจทองคำ ต้องหาทางออกปะ ต้องหาทางออกหาทางออกโอเค หาทางออกก่อน ทางออกทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน เรียบร้อยยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็นคนที่มีพลังมากในแต่ละราวนะจ๊ะ ตอนนี้คุณยังปลอดภัยสำหรับภารกิจนี้ เตรียมเจอกันใหม่ได้ในราวถัดไปโอเค ขอบคุณที่ชื่นชม ของเราแล้วตอนนี้คุณมีเวลา60วินาทีที่จะโหวต4 player ออกไปนะ ตัดสินใจกันให้ดีว่าคุณจะคัดใครออกโอ้โห ผม ไอแอสเฮลมันได้เลือก4คนว่ะไม่นะเพื่อนอย่าคัดผมเลย ที่ไม่ใช่กูโอ้มันเอากูไปแล้วนี่ว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยมันเอาผมไปแล้วอ่ะโอ้โห ถึงเวลาตกปลา ถึงเวลาตกปลาอะไรวะไอ้บ้ามีปลาขึ้นมากินเหรอผู้ผจญภัยจะต้องผ่านสะพานที่มีการผุพัง ใครที่วิ่งถึงพื้นที่สีเขียวก่อนจะเป็นผู้ชนะใช่ไหมตอนนี้เรากำลังถูกโหวตใช่ป่ะเราจะต้องวิ่งใช่ไหม ผู้ รอบสุดท้ายไม่ใช่ คนสุดท้ายจะต้องโดนให้ปลากินจากบน tower โอเค สี่คนทุกคนโอเคทุกคนไป Let's go Let's go โอ้โหมันลงว่ะไม่รอดว่ะเฮ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตั้งใจหน่อย โอ้ยไม่นะ ผมจะตั้งใจทุกคนให้ทุกคนได้ดูผมต่อ โอ้โหมันไม่ได้ว่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหมันขยับตลอดเลยว่ะ เฮ้ยแล้วผมรอดทุกคนผมรอดโอ้โหมาดีมาดีผมยังรอดผมยังรอดครับพี่น้องครับมา เฮ้ย ผมใช้พลังทั้งหมดที่มี ในการรอดด่านเมื่อกี้เพื่อให้ทุกคนดู แล้วคุณซูจิซูจิเป็นคนสุดท้ายนะครับต้องโดนปลากิน โอ้ย ผมได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีทุกคนโอ้ย โอ้ย คุณรอดผ่านมาได้ดีมากเลยโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เกือบจะไม่ได้กลับมาแล้ว นี่ผมตั้งใจกับชีวิตนะเมื่อกี้มันโดดยากไปหน่อยทุกคนแต่ว่าผมก็ตั้งใจนะให้ทุกคนได้แบบได้ดูต่อมันจะไม่อยากจบเร็วอะดิ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป แล้วด่านต่อไป Gold Digger คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะหาทองเหรอ หา dig dig คืออะไรอ่ะ Tap or press T to dig ฮะ คืออะไรอ่ะ Tap or press Tap or press T T T ขุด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 อ่ะขุดอ่ะหาอะไรอ่ะ หาอะไรวะ หาอะไรหาทองเหรอ มันให้หาทองเหรอ ไม่เห็นมีเลย อ่ะผมว่าผมต้องหาก่อน โอเค โอเคต้องขุดหาทองให้ได้ก่อนใช่ปะ มันให้หาอะไรหาแร่เหรอ ไม่มีว่ะ มุมเหรอ เอ้ยมีคนหาเจอแล้วเหรอโอ้โหอะไร มันหาเจอไวจังวะไอซีเรีย ซีเรียแม่งชนะอีกแล้วแล้วผมต้องไปเผชิญเกมโชคร้ายอีกแล้วเนี่ย ผมต้องไปเผชิญเกมโชคอีกแล้ววะเนี่ยดูจากทรงแล้ว ใครมันหาไวจังวะไหนไอซีเรียอยู่ไหนวะมันตบหน้ามันดิ เวลาโหวตแล้วโอเคโห4 คนอีกแล้วเหรอ เอ้ยมีเวลา60วินาทีในการโหวต4 player ที่จะออกมาทำการแข่งขันเพื่อหาผู้แพ้นะครับ โอเคตัดสินใจให้ดี ว่าคุณจะคัดใครออกโอเคใจเย็นเพื่อนซีเรีย sorry ทุกคนนะแต่ฉันจะต้อง random มาขอโทษทีนะโอเคเพื่อนไม่มีปัญหา sorry ฉันขอโทษมันบอกว่าฉันขอโทษฉันสุ่ม ผมจะได้ดูการแข่งขันของทั้ง4 คน มีเวลาแค่1 นาทีเหรอ จับเวลาเท่าไหร่อ่ะ โอเคผู้เข้าแข่งขันจะต้อง โอ้โห ใช้ความสามารถในการขึ้นไปบนสูงสุดของหอนาฬิกา เพื่อไปยืนอยู่บนแท่นสีเขียวเข้าใจไหม แต่ใครไปไม่ถึงก็เตรียมตกรอบได้เลย ถ้าคุณเป็นคนสุดท้ายคุณต้องโดนดีดแบบนี้โอเคเข้าใจแล้วผมนั่งดูไงโอ้โหไหนขอดูหน่อยครับการแข่งขันที่ดูเดือดเลือดพล่านตอนนี้เบบี้กำลังหาทางอยู่ครับซึ่งหาทางไม่เจอตอนนี้เดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปแล้วหาทางไม่เจอว่ะหาทางไม่เจอว่ะยังไงยังไงทางนู้นไงเพื่อน10 นาฬิกาโอเค10 นาฬิกาโอเค นี่หาทางแล้วผู้เข้าแข่งขันรอดไปแล้ว2 คนครับผมตอนนี้และเอสเฮลกำลังตามมาติดเอสเฮลตามมาติด รอดไหมรอดแล้วครับ3 คนโอ้โห แล้วผู้แพ้ก็คือ บัสบรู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 เรียบร้อยเตรียมตัวโดนดีด ปัง ตกน้ำตาย ผ่านภารกิจมาแล้วทุกคนโอ้โหจิ้มยอดมาก เราผ่านมาได้กันทุกคนแล้วตอนนี้เหลืออยู่กี่คนวะเนี่ย2 4 6 8 คนจาก10โอเค แล้วครับและด่านถัดไปนะครับคือการ checkmate คืออะไร เช็ครูปภาพเหรอ คนสุดท้ายที่ยืนอยู่บน chessboard ได้ อ๋อ คนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนนี้เหรอจะเป็นผู้ชนะเหรอแสดงว่ามันจะต้องหลุดนี่ไงว่าแล้วครับมันจะต้องหลุดอย่างนี้โอเคโอเคผมยืนตรงนี้เฮ้ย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 โอ้โหมันมีคนชนะแล้วว่ะ ไอ้บ้าเฮ้ยผมจะเป็นผู้แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห อ๋อเวลามันเดินแล้วมันแบบ มันหลุดไงมันหลุดอ๋อเรียบร้อยผู้ชนะคือ Baby Princess Popcorn โอเค เป็นผู้ชนะในราวนี้ แล้วก็ต้องไปดวลกันในราวถัดไปอีกแล้วครับท่าน ต้องโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วแน่เลย ถึงเวลาโหวตแล้วครับตอนนี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิมโหวต4 คน อ้าว3รอบนี้คุณมีเวลา60 วินาทีในการโหวต3 คนเอาวะเริ่มดูเดือดว่ะ โอ้ย ตัดสินใจให้ดีว่ากูจะคัดใครออก เพื่อน อย่ามันคัด2 คนซ้ายออกแต่ไม่คัดผมวะเป็นไปได้รอดเฉย ด่านที่จะตัดสินทุกคนคือ Water Park โอเคใครที่ตายนี่จะต้อง ใครที่แพ้นี่จะต้องโดนกระเด้งมาแน่นอนโอ้โหมันยากจังวะเนี่ย ผู้เข้าแข่งขันจะต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ในสวนน้ำของเราเพื่อมาอยู่บนจุด safe area ให้ได้เข้าใจไหม โอเค คนสุดท้ายที่อยู่ในเกมจะต้องถูกเด้งออกโอเคเข้าใจได้ งั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่คนชนะกันเลยดีกว่า ไปดูว่าใครชนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เหมือนว่าเราจะได้ผู้เข้าชนะ1คนเข้าแข่งขันต่อนะครับก็คือคุณ3 6 1 9 7 2นะครับตอนนี้เหมือนว่าเขาจะถึงเส้นชัยอีก1วินาทีถึงแล้วครับเราโอเคไปดูคนถัดไปตอนนี้คุณพีที่ยังอยู่ในน้ำอยู่เลย แล้วตอนนี้เหมือนมีคนนำไปแล้วครับทุกคนตอนนี้มีคนนำไปแล้วคือคนพีเทโอ้โหมาหลายมาสวนทางเร็วๆเหลือเวลาอีก10วิเพื่อน8เลยวิแล้วอย่าช้ามันช้าไม่ได้แล้วเพื่อนช้าอยู่นั่นแหละโอ้โหช้าโดดช้า ไป2คนเลย โดดช้าจังหวะนี้มันต้องปื๊บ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 แล้วเหลือเวลา10วิอ่ะนี่มากระโดดช้าอยู่เรียบร้อยครับแล้วมีผู้ตกรอบ2คนคือคน พิธีกับใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เรียบร้อย โอ้ยรอดชีวิตได้คนละ10 บาทโอเคทุกคนตอนนี้เหลือ6คนครับโอ้โหเมื่อกี้ตัดไปได้รวดเร็ว ตัดไป2คนทั้งที่เอาไปแค่3เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับด่านถัดไป bomb ball โอเคน่าจะกิ้งวะ กิ้งเหรอกิ้งใครแตกหรือว่าใครตกเหรอ อ๋อ place the bomb into the player อ๋อเอาระเบิดให้อีกคนนึง โอเคใครที่ได้เป็นคนสุดท้าย ก็ตายซะโอเคใครที่รอดเป็นคนสุดท้ายก็รอดใช่ไหม ไหนวะระเบิดอยู่กับใครอะ โอ้ยระเบิดอยู่กับผมไม่นะ ไปดิ <laughs> โอ้ย ไปดิไปดิเพื่อน <laughs> รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ยแอบแอบแอบ แอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นะมันมาผมเปลี่ยนฝั่งไงมันมาเพราะผมเปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยระเบิดไปหนึ่ง รอดอุ้ยระเบิดอยู่กับผมช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเรียบร้อยเอาไปดิขอบคุณไปแล้วเพื่อนเจอกัน วู้ไปแล้วเพื่อน อย่ามาทางนี้ถ้ามันมาทางนี้ผมสวนนะผมบินสวนนะเดี๋ยวมันเล่นกันสองคน แย่งกันอยู่สองคนนั่นแหละมันจะมาทางนี้ทุกคนไปอีกหนึ่ง ข้างหลังผมแน่เลย นี่ไงผมว่าแล้วเอาไปดิเอาไปดิอยากมาเพราะน่ะอยากมันติดนักอะเอาไปเลยโอเค รอดทุกคนรอดรอด เดี๋ยวนี้ผม ตอนนี้มันกำลังเล่นกันอยู่ฝั่งนู้นถ้ามาฝั่งนี้ผมจะกระโดดไปฝั่งนู้นทุกคนผมจะกระโดดไปฝั่งนู้นโอ้ยเอาไปโอ้โหแล้วผมโดนดิ แม่งเอ้ยอะไรวะ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะนะครับคือคุณซีเลียอีกแล้วว่ะ ซีเลียนี่มันสองรอบเลยนะ ซีล่าเนี่ยเซียล่าเนี่ยสองรอบเลยนะที่ชนะเนี่ย โอ้ยของแท้ว่ะ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ชนะรอบสักรอบเลยนะทุกคนนะ เหลือจะเชื่อจริง โอเค คัด3คนออกมีเวลา60วิ โอ้โห เอาอีกแล้วมันบอกว่าขอโทษนะทุกคนฉันจะสุ่มแล้วนะโอ้โห โอ้ย มันกำลังสุ่มทุกคนผมว่าโดนผมแน่เลยรอบเนี้ยน่าจะผมว่ะนี่ไง I'm so sorry ทำมาเป็น นี่ แล้วด้านนี้คือ X mark the spot ทำอะไรวะ เดี๋ยวเสีย พวกเขาแข่งขัน จะต้องอะไรอะ No more rice อ๋อกากบาทสีแดงถ้าใครที่สามารถอะไรถึง3ราวได้วะถ้าใครสามารถทำถึง3ราวได้ผู้ชนะจะเป็นคนนั้นเลย ถ้าใครแพ้ จะต้องถูกกำจัด โอเคขอดูหน่อย ไม่ค่อยเข้าใจวะ ทำอะไรวะ อ๋อยืนให้ใกล้กากบาทที่สุดทุกคนทุกคนจะต้องไปยืนให้ใกล้กากบาทที่สุดเพื่อจะได้แต้มเยอะที่สุดอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอ้ยแบบนี้น่าสนใจนะยังไม่ถึงอยู่ตรงนู้นเพื่อนซ้ายซ้ายอีกยังไม่ถึงเลยเนี่ย อุ้ยด่านนี้น่าสนใจอยากเล่นนะอยากเล่นด่านนี้อยากแพ้ด่านนี้ อยากเล่นด่านนี้อยากเล่นด่านนี้ด่านนี้มันน่าสนใจดีนะและ3 2 1ตึงนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ผู้แพ้ อีฟรินเกรส ลาก่อนเพื่อน ขอให้คุณโชคดี เอื้อตกน้ำป่อมแปม โอเคตอนนี้เหลืออยู่5คนทุกคนโอ้โห ผมว่าอีกประมาณ3เกมจะตัดสินได้ว่าใครชนะแต่รู้สึกว่า map นี้นี่มัน จะยาวนานมากครับทุกคนน่าจะ20นาทีได้เป็น map ที่ นานนาน ด่านต่อไป Cloud Nine ก้อนเมฆเลือกก้อนเมฆให้ถูกเหรอ Collect the most point in 1 minute อ๋อเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด If you fall the cloud ถ้าคุณตกคุณก็จะต้องเริ่มใหม่โอเค เก็บแต้มให้ได้มากที่สุดทุกคนไป ไป1แต้ม ไปไม่ได้ไปวะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นได้เลย ได้ดิ3เว้ย3 5วะ ขอได้ป่ะสีแดงเนี่ย ขอได้ไหม วิฝั่งนู้นมันเยอะจังวะ ผมเปิดฝั่งนู้นก่อน37วิ ปึ๊บ ถ้าตกนี่เราคือเราแพ้เลยเหรอวะปึ๊บ ปึ๊บโอเค ผมว่าผมก็ได้เยอะอยู่อะมาดิ ผมว่าผมก็ได้เยอะอยู่อะแต่ผมเก็บหมดเนี่ย ผมก็ได้เยอะอยู่มาดิ ผมไม่แย่งกับใครผมไม่แย่งกับใครแล้วใครไม่ต้องมาแย่งผม มาเด้ โอ้ สีแดงขึ้นแล้วไปดิโอ้11มันคือ11แต้มหรือ1แต้มวะ ผมแย่งไง ผมแย่งไง โอ้ยเรียบร้อยครับผม52แต้มครับผม มาดิผมได้คุมเกมรอบนี้ผมได้คุมเกม มาดูการตัดสินของผมเลยดีกว่าว่าผมจะตัดสินใครออกผมมีหลักการครับผมมีหลักการง่ายๆเลยเดี๋ยวผมถามเลข ใครตอบเลขผมได้เอาไปเลยผมถามเลขง่ายๆเลย ผมถามเลขง่ายๆเลย มา มีเวลา60วิใช่ไหม เจอแน่มันถึงเวลาของผมแล้วที่ผมจะได้เฉิดฉาย ผมเวลาผมต้องเลือกกี่คนวะโอเคเดี๋ยวผมถามว่า10 ลบ 5เท่ากับเท่าไหร่นี่ผมถามเลยใครตอบได้ใครตอบได้ใครตอบได้รอดอ่ะผมพูดแค่นี้ใครตอบได้รอด ใครตอบได้คือรอดเลยมา5อ่ะรอด1มาดิ รอด1มา มีคนต่ออีกไหม มีคนต่ออีกไหม ไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มีงั้นโดนไม่มี มีไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มีงั้นไม่มีงั้นไม่มีงั้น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 โดน งั้นโดน โดนดิ โดนดิ โดน โดนดิ โดนผมได้เลือกสองคนนี้ฮิฮิฮิที่จะต้อง พ่ายแพ้ไป แล้วก็แข่งขันโค้ดมหัศจรรย์ ถึงเวลาแล้วทำอะไร ผมว่าผมต้องเอา S Hell ออกก่อน S Hell เนี่ยมันเก่งอะไรอ่ะผู้เข้าแข่งขันจะต้องทุบพื้นที่ได้คะแนนเหรอ เก็บคะแนนเหรอสีฟ้าเท่ากับ1คะแนนสีทองเท่ากับ3คะแนนนะจ๊ะ โอเค โอ้ย เก็บคะแนนว่ะ ผู้ที่ได้น้อยกว่า30แต้มจะต้องถูกลงโทษแบบนี้โอเค ไม่ S Hell มันรอดแน่เลยว่ะ ผมขอให้ S Hell มันแพ้ ไปเพื่อนสู้เขาไอ้ผู้หญิง ทุบทุบดิ ทุบดิ ทุบเพื่อนเออ ทุบสู้เขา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 แย่งมันเออนั่นแหละสวยเพื่อนแย่งมัน ทุบให้เอ้า ใครแพ้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมดูแต้มไม่ทันอ่ะ ผมดูแต้มไม่ทันโอ้โห มันอ่อนอ่ะ มันอ่อนมากเลยเพื่อนไอ้ชลีลีลี169เนี่ย โอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะตีก็ยังตีไม่โดนอ่ะ โอ้โหเศร้าแทนว่ะ Try another time ลองใหม่ ลองอีกรอบนึงตอนนี้เหลือคนตึงๆน่ะขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเฉย ต้องขอบคุณผมนี่ที่ผมทำให้คุณรอดเข้าใจไหม ถ้าไม่ใช่ผมคุณไม่รอดหรอกด่านถัดไป Shoot hoops โอเค Shoot hoop เหรอเวลา90นาที โยนลูกให้ลงห่วงมากที่สุดโอเคกดทีเพื่อโยน โอเคเพื่อนจัดไปเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่าว่าผมไปฝั่งนู้นน่าจะง่ายกว่า มาดิเพื่อนเก็บมา เก็บมาเพื่อน โยน ไม่เห็นจะเข้าเลยเก็บมาเพื่อนโอเค มัน วิธีการชูดบาสทุกคนจำไว้ชูดเฮ้ยไม่เข้าได้ไงวะ ฮะ มันไม่เข้าได้ไงวะวิธีการชูดบาสทุกคนเราต้องอยู่ใกล้ๆชูด เฮ้ยมันไม่เข้าเลยเหรอถามจริง ผมว่าผมก็ ใกล้ๆเลยมาชูด โอ้โหมันไม่ได้ว่ะ มันชูดไงอ่ะขึ้นอยู่กับดวงเหรอ ปึ๊บ เฮ้ย ชูดยากเกิน เอาใต้แป้น โอ้โหไม่ได้ว่ะโอ้โหได้3ทุกคนเฮ้ยผมอีกแล้ว11แต้มไม่เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อโฮลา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 เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ11แต้มพระเจ้าต้องลงโทษแกอีกหนึ่งรอบพระเจ้าต้องลงโทษแกอีกหนึ่งรอบ I another time ใช่ไหม ให้เวลาอีกหนึ่งครั้ง ได้เลยเพื่อน Try another time <laughs> Try another time God <laughs> Hola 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 <laughs> Try another time bro Try another <laughs> Hola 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 ผมเหมือนแบบ ผมเฮ้ย Hola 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 เหมือนแบบเหมือนตัวร้ายอ่ะ ผมเหมือนตัวร้ายอ่ะทุกคน ไปเลยเพื่อน เจอกัน แล้วก็ยังไงสองคนนี้ ยังไง ยังไง โอเค ผมพิมพ์ไปก่อนว่า I don't like Adidas sorry Hola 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 โทษทีนะเพื่อน ผมไม่ชอบ Adidas ว่ะ ไปเลย เจอกัน You don't even try about the win alone โอ้ย คุณไม่น่าที่จะชนะคนเดียวเลย โทษทีว่ะเพื่อน ผมนี่มันตัวร้ายจริงๆ ผมนี่มันตัวร้าย มันบอกว่าคุณไม่น่าจะทำอย่างนี้เลย ต้องตัดสินใจให้ดีกว่านี้นี่คือ round final แล้ว โทษทีว่ะน้อง พอดีพี่มาเอาชัยชนะ เอาละครับ และนี่คือการแข่งขันคุณจะต้องหา รูปทรงสี่อย่างที่ไม่เหมือนกันเหรอ โอ้ ยากเนี่ย ผู้ที่หาได้คนสุดท้ายจะต้องตกลงไปอย่างนี้ Try to speak the right English เอาละครับตอนนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ Let's go bro เดี๋ยวผมพิมพ์ให้กำลังใจมัน มันหาอะไรกันวะฮะผมมองไม่ชัดเจนเลย ขอดูหน่อย อ๋อ มันหารูปทรงและเอาไปใส่ข้างนอก อ๋อ ใครหาได้คนสุดท้ายก็คือแพ้ใช่ไหม อันนี้ครบแล้วนี่ เรียบร้อย <laughs> No ไปแล้วแอดเฮลแอดเฮลผมไปแล้วครับ <laughs> โอ้ยเสียดายแอสเฮลจังเลย มันแพ้ได้ไงวะ Someone salty บางคนโคตรเค็มเกมถัดไปเนี่ย ผมต้องชนะ ผมพูดเลยเพราะผมว่าสร้างศัตรูมาเยอะ ต้องกระโดดข้ามเหรอ You think you gonna win? <laughs> No I win I win ผมเอง ผม win I win มา <laughs> ผมมั่นใจมาก และผมโคตรจะมั่นใจว่าผมชนะแน่นอนมาดูสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะคือ <laughs> ไอ้นี่มันบอกว่าผมไม่ชนะเว้ยไอแอดเทลอะคอยดูเลย พลังมาแล้ว คอยดูพลังสถิตสามคนสุดท้าย ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เตรียมตัว โดดเหรอโดดข้ามนี่เหรอเต็มตัวครับ3 2 1 let's go ไปครับไปครับไปครับโอ้ยไม่ถึงว่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงทุกคนชิบหายแล้วมาเด้ไอ้นั่นมันจะแซงผมว่ะ พลังอำนาจมืดพลังอำนาจมืด ไปแล้วเพื่อนเจอกันพลังอำนาจมืดเว้ย มาเด้ทางไหนต่อ ทางไหนต่อ จะมาชนะผมได้ไง จะมาชนะผมได้ไง มันไม่มีทางชนะผมหรอกโอ้ย ปุ๊บไม่นะ ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนอ๋อโอเคโอเคปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ ผมเนี่ย นักปีนป่าย นักปีนป่ายมาดิมาดิโอ้โหมันเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆโอ้ยไม่นะไม่นะ อุ้ยพระเจ้าพระเจ้ามันเล่นร้ายกับผมว่ะพระเจ้าเล่นร้ายกับผมว่ะเฮ้ยไอ้นั่นตกเหมือนกันไอ้นั่นตกเหมือนกันไอ้นั่นตกเหมือนกันโอ้ยโอ้ยพระเจ้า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 อย่า พระเจ้าพระเจ้าเล่นร้ายกับผม พระเจ้าเล่นร้ายกับผม ไม่นะ แล้วผมแพ้ ทำไมทุกคนต้องใส่ร้ายผมด้วยอะผมแพ้ ผมแพ้เลยทุกคนอะไรวะ แล้วสุดท้ายคนที่ชนะคือ Baby Fisher I did a great game See you everyone มันด่าผม loser ว่ะฮะ See you โอเคทุกคนโอ้โหเกมนี้ก็ได้ทั้งข้อดีข้อเสียข้อร้ายได้ทั้งเป็นตัวดีตัวร้ายทุกคนโอ้โหมันมากเลยครับทุกคนชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ฝันดีพิกตูทุกคน bye bye จุ๊บจุ๊บ